แจ้งข่าว แจ้งข่าว ประเภทและหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร เปิดหลักเกณฑ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกร มีกี่ประเภท แต่ละประเภทหรือหน่วยงานมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง หรือลักษณะใดถึงจะเข้าหลักเกณฑ์การเป็นเกษตรกร เพื่อจะมีสิทธิ์เข้าเกณฑ์มาตราการเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากมาตราการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น ยังมีเกษตรกรอีกราวหนึ่งล้านกว่ารายที่ยังต้องเข้าไปปรับปรุงบัญชีเกษตรกร และขึ้นทะเบียนเกษตรกร เนื่องจากยังไม่เคยขึ้นทะเบียนแต่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกร ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องดำเนินการภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้เข้าเกณฑ์การรับเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ ได้รวบรวมข้อมูลเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้น จะต้องเป็นไปตามคำนินามเกษตรกรคือ บุคคลธรรมดาที่ประกอบเกษตร และนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการประกอบการเกษตร และได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนตามระเบียบ ส่วนนิยามของครัวเรือนคือ บุคคลเดียวหรือหลายคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือสถานที่เดียวกัน และจัดหาหรือใช้สิ่งอุปโภคบริโภคอันจำเป็นแก่การครองชีพร่วมกัน ซึ่งกำหนดให้หนึ่งทะเบียนบ้านเป็นหนึ่งครัวเรือน โดยแยกหลักเกณฑ์ตามหน่วยงานต่างๆ ได้ดังนี้ กรมส่งเสริมการเกษตร หนึ่ง การทำนาหรือทำไร่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันหนึ่งไร่ขึ้นไป สอง การปลูกผักหรือการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือการเพาะเห็ด หรือการปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหรือร่วมกันหนึ่งงานขึ้นไป สาม การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น หรือการปลูกสวนป่าหรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันหนึ่งไร่ขึ้นไป และมีห้าสิบต้นขึ้นไป สี่ การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแบบสวนผสมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันอย่างน้อยหนึ่งไร่และมีห้าสิบต้นขึ้นไป ห้า การเลี้ยงแม่โคนมหนึ่งตัวขึ้นไป หก การเลี้ยงโคหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันสองตัวขึ้นไป เจ็ด การเลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันห้าตัวขึ้นไป แปด การเลี้ยงสัตว์ปีกห้าสิบตัวขึ้นไป เก้า การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สิบ การทำนาเกลือสมุทรหนึ่งไร่ขึ้นไป สิบเอ็ด การปลูกหม่อน การเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน สิบสอง การเพาะเลี้ยงแมลงหรือเศรษฐกิจ และเกษตรอื่นๆ สิบสาม ประกอบการเกษตรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกัน นอกเหนือจากหลักเกณฑ์ สิบสอง ข้อ และมีรายได้ตั้งแต่ แปดพัน บาทต่อปีขึ้นไป กรมประมง หนึ่ง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทบหนึ่ง เช่น ฟาร์มเลี้ยง โรงเพาะฟัก ที่ทะเบียนเกษตรกรยังมีอายุอยู่ สอง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ผู้ทำการประมง ทบสาม ได้แก่ ทะเบียนชาวประมง ภาคสมัครใจ ทะเบียนเจ้าของเรือประมงพื้นบ้าน ทะเบียนผู้ได้รับอนุญาตทำการประมง ทะเบียนผู้ได้รับอนุญาตทำการประมงพื้นบ้าน ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งพรก.การประมง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทะเบียนคนประจำเรือประมง ทั้งเรือประมงพาณิชย์และเรือประมงพื้นบ้าน แรงงานไทยที่ทะเบียนเกษตรกรยังมีอายุอยู่ ห้า ทะเบียนผู้จดแจ้งการประกอบกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุม ในพื้นที่ตามประกาศของคณะกรรมการ การประมง ประจำจังหวัด ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งพรก.การประมง พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด สี่ เกษตรกรได้จดแจ้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน กรมปศุสัตว์ หนึ่ง การเลี้ยงแม่โคนมหนึ่งตัวขึ้นไป สอง การเลี้ยงโคหรือกระบืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันสองตัวขึ้นไป สาม การเลี้ยงสุกรแพะหรือแกะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันห้าตัวขึ้นไป สี่ การเลี้ยงสัตว์ปีกห้าสิบตัวขึ้นไป ห้า กรณีจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงไม่เป็นไปตามเกณฑ์ต้อง มีการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นร่วมด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งชนิด กรมหม่อนไหม หนึ่ง การปลูกหม่อน การเลี้ยงไหม อย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ใบหม่อนสดเพื่อจำหน่ายใบต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่าหนึ่งงานหรือสองร้อยห้าสิบต้น หนึ่งจุดสอง ใบหม่อนเพื่อทำชาหม่อนต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่าหนึ่งงานหรือสองร้อยห้าสิบต้น หนึ่งจุดสาม หม่อนผลสดต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่าหนึ่งงานหรือยี่สิบห้าต้น หนึ่งจุดสี่ ใบหม่อนสดเพื่อเลี้ยงไหมหัตถกรรมต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่าหนึ่งงานหรือสองร้อยห้าสิบต้น หนึ่งจุดห้า ใบหม่อนสดเพื่อเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมต้องมีพื้นที่จำนวนต้นไม่น้อยกว่าหนึ่งไร่หรือสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้น สอง เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมต้องมีห้องเลี้ยง โรงเลี้ยงไหมพร้อมอุปกรณ์การเลี้ยงไหมครบ สาม เกษตรกรผู้ทอผ้าไหมต้องมี กี่อย่างน้อยหนึ่งตัวพร้อมอุปกรณ์การทอผ้าไหมครบ โดยมีกี่เป็นของตนเอง และหรือเป็นของกลุ่ม การยางแห่งประเทศไทย หนึ่ง ผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นเจ้าของ ผู้เช่า หรือผู้ทำสวนยาง และคนกรีดยาง ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับผลผลิตจากต้นยางในสวนยางนั้น สอง ผู้ขอขึ้นทะเบียนสามารถขอยื่นขึ้นทะเบียนได้ ณ ที่ทำการยางแห่งประเทศไทย หรือสถานที่ที่การยางแห่งประเทศไทยกำหนด ในพื้นที่สวนยางตั้งอยู่ หากมีสวนยางหลายแปลงและอยู่ต่างพื้นที่กัน ให้ไปยื่นขอขึ้นทะเบียนในพื้นที่ตามที่ตั้งแปลง หลักหรือแปลงที่มีพื้นที่มากสุด สาม เกษตรกรชาวสวนยางต้องมีสวนยางตั้งอยู่บนที่ดินที่ตนเองมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือผู้เช่า หรือทำยางหรือคนกรีดยางในสวนยางดังกล่าว สี่ กรณีคนกรีดยางให้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนได้ณที่ทำการยางแห่งประเทศไทยหรือสถานที่ที่การยางแห่งประเทศไทยกำหนดในพื้นที่สวนยางตั้งอยู่เท่านั้น